มาแล้วค่ะ ขนมที่แสนอร่อยของเรา ดูคลิปนี้แล้วเจอขนมอร่อยแบบนี้แล้ว จะพลาดได้อย่างไรห้ามพลาดนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
เตรียมเผือกมา1หัวนะคะ เผือกนี่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ชั่งได้300กรัม หลังจากได้เผือกมาเสร็จแล้วหั่นเผือกเป็นชิ้นชิ้น หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปนึ่ง เวลานึ่งจะได้สุกง่ายๆนะคะ เราก็จะได้เผือกประมาณนี้ค่ะ เอาที่นึ่งมานะคะ เทเผือกลงไปค่ะ กระจายเผือกให้ทั่วๆนะคะ เวลานึ่งจะได้สุกง่ายๆ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เอาเผือกมานึ่งค่ะ ปิดฝาไว้นึ่งจนกว่าเผือกเราจะสุกนะคะ เราลองเปิดฝาดูนะคะ ถ้ากดแล้วเผือกเรากดแตกแบบนี้แสดงว่าเผือกเราสุกแล้วใช้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเผือกมาใส่กระมังค่ะ เราก็บดเผือกเลยนะคะ บดขณะที่เผือกกำลังร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ส้อมกดๆแค่นี้ก็ใช้ได้นะคะ เผือกเวลานึ่งแล้วมันซุยนะคะ มันจะบดง่าย ใช้ช้อนส้อมกดๆๆๆแค่นี้ก็ใช้ได้ ตอนนี้เผือกเราก็บดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เราจะใส่ลงไปทั้งหมด5ช้อน 2 3 4 5 หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ คนเกลือน้ำตาลเผือกให้เข้ากันนะคะ หลังจากคนเกลือน้ำตาลเผือกเข้ากันแล้ว ส่วนผสมต่อไปค่ะ เราจะใส่ผงมันม่วงนะคะ ผงมันม่วงเราจะใส่ลงไป2ช้อน ถ้าใครไม่มีผงมันม่วงจะใส่สีม่วงแทนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะผสมผงมันม่วงกับเผือกให้เข้ากันค่ะ สาเหตุที่เราใส่ผงมันม่วงนะคะ เพราะเราต้องการให้เผือกของเราออกสีม่วง ก็อย่างที่บอกถ้าใครไม่มีผงมันม่วง ก็ใช้สีม่วงแทนก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ค่ะ ส่วนผสมต่อไป ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้านี่ใส่ลงไป2ช้อน ใส่ลงไป2ช้อนนะคะ เราจะคนแป้งข้าวเจ้าให้เข้ากันก่อนค่ะ แป้งข้าวเจ้าถ้าตวงนะคะ2ช้อนก็คือ20กรัมค่ะ น่ากินนะคะ กลิ่นมันหอม ต่อไปเตรียมแป้งข้าวเหนียวมานะคะ แป้งข้าวเหนียวได้เตรียมมา150กรัม ถ้าใครไม่มีตาชั่งใช้ช้อนแบบนี้ตวงก็ตวงทั้งหมด24ช้อน แป้งข้าวเหนียวนี่เราจะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ บางทีอาจจะใส่ไม่หมดก็ได้ เพราะว่าอยู่ที่เผือกด้วยนะคะ เวลาเรานวดแล้วมันเหนียวหรือว่ามันเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ค่อยๆใส่ไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ เราจะใช้มือนวดนะคะ ใส่แป้งที่เหลือลงไปอีกนะคะ เราจะค่อยๆใส่ค่อยๆนวดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดค่ะ ต่อไปเตรียมกะทิมานะคะกะทินี่เตรียมมา100 กรัมถ้าไม่มีตาชั่งใช้ช้อนแบบนี้ตวงก็ตวงทั้งหมด16ช้อนค่อยๆใส่กะทิลงไปนวดค่ะ ค่อยๆใส่ค่อยๆนวด อันนี้เราจะใส่ครึ่งนึงก่อนนะคะแล้วเราก็จะนวดค่ะ ตอนนี้เรานวดแล้วนะคะนวดจนแป้งเราเหนียวเป็นก้อนๆแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำแป้งเป็นก้อนกลมๆนะคะหลังจากทำเป็นก้อนกลมๆเสร็จแล้วเราก็กดแบนๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องลูกใหญ่มากนะคะก้อนกลมๆแบนๆประมาณนี้นะคะประมาณนี้ค่ะใส่ถาดไว้ แล้วก็ อันดับแรกเราทำกลมๆก่อน เพื่อที่ลูกมันจะได้เท่าๆกัน พอทำกลมๆเสร็จแล้วเราก็มากดใส่มือแบนๆ ตะล่อมตะล่อมให้มันกลมๆนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะใช้ได้ หลังจากนั้นเตรียมงาขาวมานะคะเอางาขาวโรยๆค่ะเวลาโรยๆใช้มือกดๆเพื่อที่ให้งานั้นมันจมลงไปในเนื้อขนม ถ้าเราไม่กดเวลาเราทำเวลาเอาไปทอดหรือว่าไปทำให้สุกงามันจะหลุดนะคะ กระทะตั้งไฟนะคะไฟนี้ใช้ไฟอ่อนๆตักน้ำมันมานิดนึงนะคะน้ำมันเล็กน้อยใส่ในกระทะนะคะเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะใส่แค่นิดหน่อยพอนะคะเกลี่ยๆให้ทั่วกระทะ ไฟที่เราใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะห้ามใช้ไฟแรงค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนเอาขนมใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเอาฝาปิดไว้นะคะเพื่อที่จะอบความร้อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอผ่านไปสัก3 นาทีนะคะเปิดฝา เสร็จแล้วก็กลับด้าน เราจะค่อยๆกลับด้านไปเรื่อยๆนะคะเราจะไม่ให้สุกด้านเดียว หลังจากกลับด้านเสร็จแล้วฝาครอบไว้เหมือนเดิมผมนะคะเราจะกลับด้าน2 ครั้ง อันนี้เรากลับครั้งที่2แล้วนะคะกลับ2 ครั้งก็พอค่ะ ด้านนี้เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เอาด้านนี้ลงอีกครั้งหนึ่งพอเหลืองก็ใช้ได้นะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ครั้งหนึ่งประมาณ3นาทีเราก็กลับครั้งหนึ่ง3นาทีก็กลับครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้ขนมเราก็สุกแล้วนะคะ คีบออกได้เลยค่ะ สูตรนี้ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าใช้น้ำมันแค่นิดเดียวตอนที่เรานั่นแค่ก้นกระมังไอ้ก้นกระทะนะคะ แค่เอาน้ำมันโรยก้นกระทะนิดหน่อย สูตรนี้ดีมากๆเลย คนไหนที่ไม่ชอบของทอดนะคะ เมนูนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เอามานาบต่อเลยค่ะ เขาเรียกว่านาบกระทะนะคะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ โรยข้างกระทะนิดนึงนะคะ เอาน้ำมันโรยข้างๆกระทะได้เล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนขนมเราสุกนะคะ
พอขนมเราสุกเย็นแล้วก็เอามาจัดใส่จานเรียงให้สวยๆนะคะ สูตรนี้ดีมากๆเลยค่ะ เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ ที่สำคัญทำเป็นเมนูขายก็ยังได้เลยนะคะ ลองไปทำเผือกสูตรนี้ดูค่ะ รับรองไม่ผิดหวังเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อได้ค่ะ